วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายนพวัชร สิงห์ศักดา ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ได้มาเป็นประธานมอบเงินพิธีมอบเงินตามโครงการมาตรการเพิ่มรายได้ให้แก่ผู้มีรายได้น้อย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของอำเภอกุมภวาปี โดยมีเกษตรกรจากตำบลแชแลจำนวน สองร้อย ราย เข้ารับมอบเงินณบ้านเดียม หมู่ สี่ ตำบลเชียงแหว อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี นายนิคมสิริสิงห์สังชัย นายอำเภอกุมภวาปีได้เปิดเผยว่า ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เห็นชอบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะเวลา สาม เดือนแรก ในส่วนของมาตรการเพิ่มรายได้ให้แก่ผู้มีรายได้น้อย โดยให้การช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท แก่ชาวนาที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และเปิดบัญชีไว้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ครัวเรือนละไม่เกิน สิบห้า ไร่ ให้เงินช่วยเหลือไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยมอบหมายให้สำนักงานเกษตรอำเภอ ร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำทะเบียนเกษตรกรที่เป็นชาวนาให้ถูกต้อง ครบถ้วน ให้ปัจจุบันเป็นการโปร่งใสเป็นธรรมและตรวจสอบได้ สำหรับอำเภอกุมภวาปีมีเกษตรกรขึ้นทะเบียนปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันสามสิบหก ครัวเรือน พื้นที่ทั้งหมดจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันแปดร้อย ไร่ ค่าเฉลี่ยพื้นที่ทำนา สิบ ไร่ต่อครัวเรือน คิดเป็นเงินช่วยเหลือตามมาตรการเพิ่มรายได้ให้แก่ผู้มีรายได้น้อย ครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาท คิดเป็นมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท โดยอำเภอกุมภวาปีได้ส่งข้อมูลให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรแล้วจำนวน สี่พันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ราย คิดเป็นเงินมูลค่า หกสิบ ล้านบาท ในการมอบเงินตามมาตรการของอำเภอกุมภวาปีในวันนี้ เป็นวันแรก เริ่มต้นด้วยการจ่ายตามโครงการ มีเกษตรกรจากตำบลแชแลจำนวน สองร้อย รายดังกล่าว